การเรียนภาษาไทยในระดับประถมศึกษา เป็นการเรียนขั้นต้น เพื่อวางรากฐานการศึกษา ไม่เฉพาะด้านความรู้ภาษาไทย แต่เป็นรากฐานการศึกษาความรู้วิชาอื่น ๆ เป็นรากฐานการคิด การรับคุณธรรมจริยธรรม การรู้จักระเบียบวินัย และกฎเกณฑ์ของสังคม ตลอดจนการปลูกฝังวัฒนธรรมไทย และความเป็นไทยด้วย พระราโชวาทของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ด้วย Read Aloud การแลกเปลี่ยนเรียนรู้การแก้ปัญหาการอ่าน เขียน เรียนรู้อย่างมีความหมาย โรงเรียนบ้านห้วยเสียด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งทับสามหมู่ สอง ตำบลกะเปอร์ อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบหก คน และมีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ภายใต้การบริหารสถานศึกษา โดยนางสาวทิติชยา ขันธเนศ จากนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการอ่าน เขียนภาษาไทย ของผู้เรียนทุกระดับดังนี้ การให้ความสำคัญกับทักษะพื้นฐานการอ่านเขียน สาม ด้าน การอ่านออกเขียนได้ การคิดคำนวณ และการรู้สารสนเทศ โดยใช้แนวทาง Active Learning โรงเรียนบ้านห้วยเสียด ได้ดำเนินการเพื่อสนองกลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน Reading and Writing การมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง โรงเรียนบ้านห้วยเสียด ได้จัดกิจกรรมพัฒนาการอ่านเขียนในทุกระดับชั้น โดยเน้นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สาม และ หก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง บูรณาการโดยใช้เทคนิค Questioning Based Learning หรือการเรียนรู้โดยใช้คำถาม เป็นการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมที่มุ่งเน้นการสร้างคำถาม เพื่อกระตุ้นความคิดและการเรียนรู้ของผู้เรียน เข้ากับการเล่านิทาน เป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพมาก ในการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ความเข้าใจ และความสนใจของผู้เรียน ซึ่งมีวิธีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การเลือกนิทาน Selecting the story ควรเลือกนิทานที่มีประเด็นน่าสนใจ หรือเหตุการณ์ที่สามารถนำไปสู่คำถามที่กระตุ้นการคิดวิเคราะห์ได้ สอง การเตรียมคำถาม Preparing the questions เตรียมชุดคำถามที่หลากหลายตามระดับการคิดของ Bloom's Taxonomy มี สาม ระดับดังนี้ สองจุดหนึ่ง ระดับพื้นฐาน จำและเข้าใจ เช่น ตัวละครหลักชื่ออะไรบ้าง นักเรียนลองเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในเรื่องนี้ สองจุดสอง ระดับกลาง ประยุกต์และวิเคราะห์ เช่น ถ้าเป็นตัวละครนั้น นักเรียนจะเลือกทำอย่างไร อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ตัวละครตัดสินใจแบบนั้น สองจุดสาม ระดับสูง ประเมินและสร้างสรรค์ เช่น นักเรียนคิดว่าการกระทำของตัวละครนี้ถูกต้องหรือไม่ เพราะเหตุใด สาม การดำเนินกิจกรรม conducting the activity สามจุดหนึ่ง ก่อนเล่านิทาน ถามคำถามเพื่อดึงดูดความสนใจและกระตุ้นความรู้เดิม เช่น จากชื่อเรื่อง ภาพหน้าปก นักเรียนคิดว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวกับอะไร สามจุดสอง ระหว่างเล่านิทาน อ่านนิทานตามตัวหนังสือ สามจุดสาม หลังเล่านิทาน ใช้คำถามระดับสูงเพื่อสรุปและเชื่อมโยงกับชีวิตจริง เช่น นักเรียนอยากทำงานอะไรในเรื่องนี้ เพราะอะไร และให้นักเรียนวาดภาพพร้อมเขียนประโยคเล่าเรื่อง นอกจากนั้น นักเรียนได้ทำกิจกรรมการอ่านสะกดคำผ่านสื่อการเรียนการสอน การต่อคำศัพท์โดยใช้กระดานผสมคำ และการอ่านนิทานด้วยตนเอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม บูรณาการโดยใช้เทคนิค Game Based Learning หรือการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน ร่วมกับบอร์ดเกม เป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง เพราะเป็นการนำเอาองค์ประกอบ กลไก และแรงจูงใจของการเล่นเกม มาผสมผสานเข้ากับเนื้อหาทางวิชาการ ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ และมีความสนุกสนานไปพร้อมกัน ซึ่งมีวิธีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ เค พี เอ ควรกำหนดอย่างชัดเจนว่าต้องการให้นักเรียนได้ความรู้ knowledge ทักษะ skill หรือเจตคติ attitude ด้านใดจากเกม สอง การเลือก หรือออกแบบบอร์ดเกม สามารถเลือกใช้เกมที่มีอยู่ให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่ต้องการสอน แล้วนำมาประยุกต์ใช้ หรือออกแบบบอร์ดเกมขึ้นมาเอง โดยเริ่มจากการกำหนดธีม เนื้อเรื่อง และกติกาที่เชื่อมโยงกับเนื้อหาของบทเรียน สาม การดำเนินการ สามจุดหนึ่ง ก่อนเล่น คุณครูอธิบายวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ กติกา และเชื่อมโยงกลไกเกมเข้ากับเนื้อหาบทเรียน สามจุดสอง ระหว่างเล่น คุณครูสังเกตการและกระตุ้นให้เกิดการปฏิสัมพันธ์ อย่าแทรกแซงการเล่นจนเกินไป แต่ให้ความช่วยเหลือนักเรียนเมื่อจำเป็น สามจุดสาม หลังเล่น ทบทวนโดยถามนักเรียนเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกม เชื่อมโยงกับเนื้อหาบทเรียนและชีวิตจริงอย่างไร
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บูรณาการโดยใช้เทคนิค Small Group Brainstorming การระดมสมองกลุ่มย่อย บูรณาการกับการฝึกทักษะ การจับใจความสำคัญ Main Idea Identification จะช่วยให้นักเรียนสามารถแลกเปลี่ยนมุมมองร่วมกัน สังเคราะห์ความเข้าใจในเนื้อหาได้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งมีวิธีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การเตรียมการ แบ่งกลุ่มนักเรียน สี่ถึงห้า คน โดยแต่ละกลุ่มมีทั้งนักเรียนระดับเก่ง ปานกลาง และอ่อน จากนั้นให้นักเรียนสร้างรูปภาพตามจินตนาการคนละหนึ่งภาพ สอง การระดมสมอง นักเรียนนำผลงานที่คิดขึ้นมา เรียบเรียงเป็นนิทานตามความคิดของตนเองกลุ่มละหนึ่งเรื่อง สาม การนำเสนอ นักเรียนแต่ละกลุ่ม ออกมาเล่าเรื่องที่ตนเองแต่งขึ้น พร้อมกับจับใจความสำคัญเนื้อเรื่องของทุกกลุ่มที่ออกมานำเสนอ
ความร่วมมือของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทำให้โครงการการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ด้วย Read Aloud ประสบผลสำเร็จ ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ และบูรณาการความรู้สู่การเรียนรู้วิชาอื่นต่อไป